ส่วนเหตุการณ์นี้คุณผู้ชม เอ๊ะเขาบอกว่าเขาอยากจะรวย แต่มันรวยทางลัดแล้วมันรวยในทางที่ไม่ถูกต้องทำให้คนอื่นเขาได้รับความเดือดร้อน
อืม
โกหกแม่ค้า
อืม
บอกว่าเนี่ยเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่เดี๋ยวจะมีพระเนี่ยมาเหมาลอตเตอรี่เลยนะ
ครับ
ที่ไหนได้
เออ
อาศัยจังหวะตีเนียนแล้วขโมยลอตเตอรี่เขาไป
เออ
พอพอฟังอ่ะเขาบอกที่เขาอยากรวยอยากมีโชคอ่ะ
อืม
เพราะว่าเขาอ่ะไม่มีเงิน
ก็เลยไปขโมยลอตเตอรี่
ก็เลยขโมยของเขา
ครับ
คนนี้ชื่ออะไรนายวีรพลมาแล้วมาแล้วอายุสามสิบห้า
อา
ปีคอตกมาเลย คนที่บอกว่าอยากจะรวยอยากจะมีโชค
อยากจะรวยด้วยวิธีเนี้ยเหรอ เออ
<laughs> ก็ต้องโดนตำรวจจับเนี่ยนะคะถูกตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์คุมตัวไปชี้จุดก่อเหตุ หลังจากที่ไปก่อคดีคือชิงสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่ใช่เอาไปใบสองใบนะ
ครับ
สองร้อยหกสิบสอง ฉบับนะ พร้อมกับเงินสดด้วยเอาไป สามพัน กว่าบาท
อืม
จากผู้ค้าสลากบริเวณวัดอีสานเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา ผู้ต้องหาสารภาพเลยว่าผมเนี่ยก่อคดีลักษณะนี้มาแล้ว ห้า ครั้ง โอ้โห ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ขอนแก่น อุดรธานี นครราชสีมา แล้วก็ที่สระบุรี เพราะว่าต้องการนำสลากไปลุ้นโชค ฟังเสียงค่ะ
เอาไว้ลุ้นครับ
ก็เห็นว่าเราก่อเหตุที่สระบุรีกับกับชุมแพขอนแก่นด้วยใช่ไหม
ครับ
คือเอาคือเอาไปรุ่นเลยเหรอ
ครับ ไม่ได้เอาไปขายต่ออะไรครับ
เราเคยถูกบ้างไหม
ไม่เคยเลยครับ
ก็มาเหมาแผงยังยังไม่มีถูกเลยเหรอ
มันไม่ถึงแผงครับบางทีมันร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบใบ
แล้วเขายังไงฮะ คือ
เขาก็บอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาเนาะยอมรับบอกว่าเขาเนี่ยอุ้ยไปตะเวนมาแล้วหลายที่แล้วก็โชคเนี่ยไม่เข้าข้างคนทำผิดเลย
นี่นะฮะ แล้ว ไม่เข้าข้างเลย
มีสลากเป็นร้อยๆฉบับชวดรางวัล
ฮะ
ไหว้ขอโทษผู้เสียหาย
คุณไปขโมยของเขามาเนาะ
อ่า
แม่ค้าสลากก็เล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ย คนขี่ก็เขาขี่มานะ ขี่รถจักรยานยนต์มาจอด จากนั้นก็โบกเรียกเธอเพื่อจะขอเหมาสลากยกแผง แต่ราคามันหลายหมื่นไง
เอา
เธอก็เลยยังไม่ปักใจเชื่อ ฝ่ายคนร้ายบอกอีกว่าผมเนี่ยเหมาแผงอื่นมาแล้ว แล้วก็อ้างว่าหลวงพ่อให้มาซื้อ
เอา
แล้วก็ทำทีโทรศัพท์หาพระด้วยนะครับ สุดท้ายเธอตกเป็นเหยื่อความเสียหายกว่า สองหมื่นสี่พัน บาทนะ ก็เรียกว่าได้รับผลกระทบกันไปครับ
ว่าหมดนี้เท่าไหร่หลวงพ่อจะเหมาหลวงพ่อให้มาถามเขาก็บอกฉันก็บอกว่าหมดป้าดึงดึงลอตเตอรี่ไว้เลยเดี๋ยวไปเอาซองไปหาหลวงพ่อก่อนทีนี้เขาก็โทรศัพท์หลวงพ่อลอตเตอรี่มาแล้วนะ
เหมือนตามทีโทรศัพท์ใช่ไหม
จ้าทำทีโทรศัพท์ฉันก็เชื่อฉันก็นั่งดิบป้าป้าเด็ดโทรศัพท์เด็ดลอตเตอรี่ให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมไปหาหลวงพ่อก่อนว่าจะเอากี่ใบ
ตำรวจเนี่ยบอกว่าเขาทำมาเนี่ยนะไม่เว้นแต่ผู้ที่เป็นผู้พิการนะ
ใช
ก็ยังไปขโมยของเขานะครับ
่
แจ้งข้อหาลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะกันไปนะครับ
งงเลยอยากรวยแต่ทำแบบนี้เนี่ยนะคะ
อืม
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ